The law of karma. Remember this in your mind. Avoid the bad, do only good. Purify your mind. When you die, you'll go to heaven. You have to know, and you must know, life's endless cycle of samsara. There is no way to get away under the law, the law of karma.
คุณพ่อเป็นลูกคนจีนมีน้ำใจสุภาพรักครอบครัว แล้วก็ช่วยเหลือผู้อื่น ทำให้เป็นที่รักของทั้งญาติมิตรและผู้ที่เกี่ยวข้อง ทั้งการงานก็เจริญก้าวหน้ารวดเร็ว ได้เป็นถึงผู้จัดการเขตของธนาคารแห่งหนึ่ง แม้จะได้ตำแหน่งสูงแต่น่าแปลกที่เงินเดือนกลับไม่ได้มาก เมื่อเทียบกับคนในตำแหน่งเดียวกัน ส่วนคุณแม่ก็เป็นลูกคนจีนเช่นกันมีพี่น้อง11คน คุณแม่เป็นคนละเอียดมีระเบียบพิถีพิถัน คุณพ่อคุณแม่สำเร็จการศึกษาจากคณะเศรษฐศาสตร์มหาลัยเกษตรศาสตร์ โอ้วันนี้เกษตรทั้งนั้นเลย KU 23หลังจากนั้นท่านทั้งสองก็แต่งงานกัน เราจะเลิฟอยู่ว่างๆกันทำไม เลิฟแล้วถึงที่สุดต้องแต่งงานกัน คุณพ่อเดียวสมบทอยู่ในพระพุทธศาสนาอยู่1 พรรษา แล้วก็กลับมาใช้ชีวิตฆราวาสดังเดิม คุณพ่อและคุณแม่มีบุตร2 คนคือกระผมและน้องชาย ท่านได้พาลูกทั้งสองเข้าวัดปากน้ำภาษีเจริญนี่ไม่ถูกหลักวิชา ทำบุญทุกวันอาทิตย์และตักบาตรทุกวัน ตอนนั้นผมซึ่งอายุประมาณ 7-8 ปี จึงได้มีโอกาสไปฝึกนั่งสมาธิจากคณาจารย์ แม่ชีที่วัดปากน้ำอยู่หลายปี แล้วครั้งหนึ่งได้นั่งสมาธิ แล้วบอกว่าคุณพ่อมีจุดดำๆที่ปอด ตอนนั้น 7-8 ขวบนะจ๊ะ เมื่อเอ็กซเรย์แล้วก็พบว่าคุณพ่อติดเชื้อที่ปอดจริงๆ แล้วก็รักษาได้ทันท่วงที ต่อมาคุณพ่อตรวจพบว่าเป็นมะเร็งที่โพรงจมูกได้รักษาโดยการฉายแสง ซึ่งทำให้คุณพ่อได้รับความทรมานอย่างมาก ถึงขั้นขากรรไกรอ้าไม่ขึ้น แต่กระนั้นคุณพ่อก็ไม่เคยร้องโอดครวญแม้แต่น้อย มีความอดทนมาก คุณพ่อจะนั่งสมาธิเพื่อระงับความเจ็บปวด แต่ดูก็จะไม่ได้ผลนัก จนเวลาสุดท้ายก่อนที่จะลาโลก 3-4 วัน คุณพ่อไม่รู้สึกตัวเนื่องจากต้องให้มอร์ฟีนเพื่อบรรเทาอาการปวดจากมะเร็ง แต่ก็ยังดูปวดมาก น้าสาวคนที่6ที่พาผมไปนั่งสมาธิ แบบตั้งเครื่องพระพุทธเจ้า มันเป็นยังไงก็ไม่ทราบ แล้วคุณพ่อฟื้นขึ้นมาคุยกับคุณแม่ได้พักหนึ่ง จากนั้นก็หลับอีก2 วันก่อนจะจากไป คุณพ่อถึงแก่กรรมเมื่ออายุได้เพียง39 ปี ขณะนั้นผมและน้องชายอายุได้เพียง10 ปีและก็7 ขวบ หลังจากนั้นคุณแม่ก็ต้องเลี้ยงลูก2 คนตามลำพัง มีลูกเอาไว้เลี้ยง ในช่วงหลังจากคุณพ่อเสียนี่เองคุณแม่และลูกๆก็มิได้เข้าวัดปากน้ำทุกอาทิตย์ดังเช่นเดิม แต่ก็ยังทำบุญตักบาตรอย่างสม่ำเสมอ และเข้าวัดตามวันสำคัญทางศาสนาอยู่เนืองๆคุณแม่จะพาไปกราบไหว้อัฐิของคุณพ่อในวันครบรอบวันเสียชีวิตทุกปี ท่านยังสอนให้อุทิศส่วนกุศลให้คุณพ่อทุกครั้งที่ทำบุญ และพาไปเข้าวัดทำบุญที่มูลนิธิวัดปากน้ำเป็นประจำในปี 40 คุณแม่ตรวจพบเนื้องอกที่ไตข้างหนึ่ง และอีกข้างหนึ่งก็มีลักษณะเล็กลง ฝ่อ และน้าสาวคนเดิมที่เคยพาผมไปนั่งสมาธิที่วัดปากน้ำ ได้แนะนำผู้เผยแผ่ของศาสนาอื่นที่อ้างว่า ช่วยรักษาคุณแม่ได้ ขอให้คล้องสร้อยไม้กลางแขน ทาน้ำหอม หน้าตาและกลิ่นเหมือนยาหม่องเลยครับ และตามไปเข้าโบสถ์เข้าพิธีกับศาสนาของเขา แต่ก็ไม่ได้คิดว่าจะเปลี่ยนศาสนานะครับ ฉะนั้นกับผมและครอบครัวห่างพุทธศาสนาไปเลยไม่ได้ไหว้พระ อีกทั้งยังถูกห้ามนั่งสมาธิด้วย ได้ทำบุญตักบาตรตามกาลบ้างแต่ไม่บ่อยเท่าเดิม ทำบุญที่มูลนิธิวัดปากน้ำปีละครั้ง เหมือนอยู่นอกบุญญาเขตไปเลยครับ นึกแล้วก็แปลกใจว่าที่ผ่านมา ทำไมผมไม่ถูกคิดว่าเรากำลังถูกดึงให้ออกนอกบุญญาเขต ทำไมตอนนั้นผมคิดไม่ออกเลยจริงๆสุดท้ายการรักษาก็ไม่ได้ผล จึงเลิกติดต่อไป เหตุที่น้าสาวไปนับถือต่างศาสนาเพราะว่า น้าสาวและครอบครัวป่วยกันทั้งบ้านรักษากับแผนปัจจุบันไม่ดีขึ้น จึงหาหมอต่างๆหลายหมอจนมาพบผู้เผยแพร่ต่างศาสนาผู้นี้ เขาแนะนำให้เปลี่ยนศาสนาและให้น้ำหอมมาทาเหมือนกัน แล้วก็ให้ดื่มเบียร์ ซึ่งเขาอ้างว่าเป็นยา นี่ ของขวัญจากผู้เป็นเจ้า น้าสาวและครอบครัวก็เลยดื่มเบียร์กันแทบทุกมื้อ จนกระผมคิดว่าพวกเขาติดเบียร์กันแล้วล่ะครับ ดื่มเบียร์เป็นยาเลย ดื่มเบียร์เดี๋ยวจะพาไปอบาย นี่ จนกลางปี47ปัญหาเนื้องอกติดตาของแม่รุนแรงมากขึ้น แม่ได้ก็รักษาตัวในโรงพยาบาลแบบเดือนเว้นเดือน จนกระทั่งเดือนตุลาคมคุณแม่ต้องอยู่โรงพยาบาลตลอด เพราะการกำเริบมากทานอาหารไม่ได้เลย ในช่วงเวลานั้นเองผมและน้องชายได้ญาติผู้พี่ฝ่ายคุณแม่ เตือนสติให้กลับเข้าวัดทำบุญให้คุณแม่อีกครั้งหนึ่ง เขาก็ได้พามาเข้าวัดหนึ่งชื่อวัดพระธรรมกาย และก็ได้พบหลวงพ่อ เพื่อขอให้ช่วยทำบุญให้กับคุณแม่พวกเราก็เร่งทำบุญให้กับคุณแม่ ทั้งสร้างองค์พระ ร่วมทำบุญสร้างเสาแก้วกับหลวงพ่อและทุกบุญที่จะทำได้ <laughs> พอเราสวดมนต์และเปิดเทปธรรมะหลวงพ่อให้คุณแม่ฟัง โดยตลอด ตามหลักวิชา แม้ช่วงนั้นดูเหมือนคุณแม่จะไม่รับรู้อะไรนัก พวกเราก็ยังมีความหวังว่าคุณแม่จะยังมีโอกาสกลับมาทำบุญเองในวันหนึ่ง พวกเรานิมนต์พระธรรมทายาทไปที่ห้องคุณแม่ เพื่อรับสังฆทาน ในวันนั้น เหมือนคุณแม่จะมีสติขึ้นมา ถวายสังฆทาน หลังจากพระคุณเจ้าพรคุณแม่ก็หลับไปอีกครั้ง พวกเราทำบุญและสวดมนต์ทุกวันไม่ได้ขาดและพยายามพูดเพื่อ นึกถึงบุญทุกบุญที่คุณแม่ทำและพวกเราทำให้ โดยตลอดจนถึงคืนวันที่21 กุมภาพันธ์ คุณแม่ความดันโลหิตตกมากพวกเราเฝ้าคุณแม่ และสวดมนต์จนถึงเช้าวันที่22 กุมภาพันธ์ 48 คุณแม่ก็ได้จากไปรวมอายุได้64 ปี ในคืนแรกที่คุณแม่เสียผมกลับบ้าน แม้จะรู้สึกเศร้าและคิดถึงคุณแม่มาก แต่ก็พยายามทำตามหลักวิชาคือพยายามไม่ร้องไห้ เอาใบอนุโมทนาและรูปถ่ายแปะไว้ทั่วห้อง และพูดถึงบุญต่างๆคุณแม่ฟังจนถึงราวตีหนึ่ง แต่วันรุ่งขึ้นเป็นวันมาฆบูชา ผมได้อธิษฐานเชิญคุณแม่มาร่วมงานเวียนเทียนที่วัดพระธรรมกาย ตั้งแต่เช้า และเชิญคุณแม่นั่งสมาธิพร้อมกับหมู่คณะด้วย ไปถึงช่วงเวลาเวียนเทียน ผมอธิษฐานเชิญคุณพ่อคุณแม่ลงมาร่วมพิธี แต่มาถึงช่วงจุดโคมประทีปผมรู้สึกว่าหมดความกังวล ความเศร้าโศกความทุกข์ จากความอาลัยคุณแม่ได้ ผมรู้สึกเบาตัวอย่างบอกไม่ถูกครับ ผมคาดหวังว่าคุณแม่คงจะได้ไปสู่สุคติ น่าจะเอารูปตอนสาวๆมาให้ดูหน่อย นี่รูปสาวน้อยนี่ มันนึกไม่ค่อยออกแต่คุณพ่อเนี่ยนึกได้เนี่ย ตัวผมเองยังเป็นโรคภูมิแพ้อากาศ ซึ่งรักษาด้วยแผนปัจจุบันอยู่หลายปีก็ไม่หาย คุณแม่จึงพาไปรักษาแบบจีนโบราณ ปนไสยเวท หน่อยๆโดยน้าสาวเป็นผู้แนะนำ รักษาอยู่หลายปีจึงได้หาย ส่วนตัวผมตั้งแต่คุณพ่อเสียก็ศึกษาแต่ทางโลก มุ่งทำงานแต่เพียงอย่างเดียว หลังจากเรียนจบก็ได้เข้าทำงานหลายที่ เปลี่ยนงานอยู่บ่อยครั้ง แม้จะได้ตำแหน่งและเงินเดือนดีขึ้นแต่ก็อยู่ได้ไม่นาน มีอันต้องออก และเปลี่ยนงานเรื่อยไป ทั้งๆที่ผมก็ไม่อยากออกเลยนะครับ เมื่อครั้งกำลังศึกษาปริญญาโทอยู่นั้น ผมได้ประสบอุบัติเหตุเอ็นร้อยหวายขาด แต่รับการผ่าตัดและรักษาตัวนานอยู่หลายเดือน ขณะนี้ผมและน้องชายได้หันกลับมาศึกษาทางธรรมะมากขึ้น และพยายามกลับมานั่งสมาธิหลังจากเลิกร้างไปนานเกือบ20 ปี ผมก็กล่าวถึงคุณป้าคนที่สี่ผู้มีพระคุณกับครอบครัวผมอย่างสูง หลังจากคุณพ่อเสียชีวิตคุณป้าเอ็นดูและคอยช่วยเหลือผมและน้องชายมาโดยตลอด แม้กระทั่งวันที่คุณแม่เสียชีวิตจนถึงเสร็จงานศพและลอยอังคารคุณแม่คุณป้าและคุณลุงเป็นเจ้าของร้านขายยา จับธุรกิจใดก็เป็นเงินเป็นทองทั้งนั้นไม่ว่าจะเป็นตึกแถวให้เช่า จะเล่นหุ้นแม้แต่ซื้อหวยก็ถูกเป็นประจำ ท่านทั้งสองเป็นคนกตัญญูต่อบรรพชน ทำบุญและไหว้บรรพบุรุษอย่างสม่ำเสมอ แล้วก็ทำอย่างตั้งใจเช่นทำอาหารเลี้ยงพระด้วยตัวท่านเอง คุณป้ามีน้ำใจและหวังดีกับทุกคน ใจเย็นมาก คิดการรอบคอบ แต่คุณป้ามักจะทำบุญนำทานกับสังคมและทำบุญตามประเพณีจีนเป็นส่วนใหญ่ โดยไม่ค่อยสนใจในแก่นของพระศาสนา คำถามบุพกรรมใดทำให้คุณพ่อมีตำแหน่งสูงได้เร็วแต่เงินเดือนไม่มาก ที่ผมนั่งสมาธิแล้วบอกว่าคุณพ่อมีจุดดำๆที่ปอด เมื่อเอ็กซเรย์ก็พบว่าคุณพ่อติดเชื้อที่ปอดจริงและรักษาได้ ไม่ทราบว่ากับผมเห็นจริงหรือพูดไปตามภาษาเด็กหรืออย่างไรครับ ที่น้าสาวได้พาผมไปนั่งสมาธิ ทางเครื่องพุทธเจ้า แล้วคุณพ่อฟื้นขึ้นมาคุยกับคุณแม่ได้พักหนึ่งจากนั้นก็หลับไปอีก2 วันก่อนจะจากไป การนั่งสมาธิดังกล่าวได้ช่วยพ่อให้ฟื้นหรือไม่ครับ บุพกรรมใดทำให้คุณพ่อถึงแก่กรรมก่อนวัยอันควรด้วยโรคมะเร็งโพรงจมูกครับ ปัจจุบันคุณพ่ออยู่ที่ใดเป็นอย่างไรบ้างครับมีอะไรฝากมาถึงลูกๆบ้างครับ บุพกรรมใดทำให้คุณน้าครอบครัวคุณน้าสาวย้ายศาสนา ทั้งที่ท่านเป็นผู้พาผมเข้าวัดนั่งสมาธิที่วัดปากน้ำช่วงที่คุณพ่อป่วย และการที่พวกเขาดื่มเบียร์อย่างเต็มที่โดยไม่ได้นึกถึงศีลห้าที่เคยถือมาเลย เป็นเพราะมีกรรมสุราอยู่เก่าหรือเปล่าครับ หลังจากที่คุณแม่ละร่างแล้วท่านไปอยู่ภพภูมิใด มีข้อความอะไรฝากมาถึงลูกๆบ้างครับ บุญที่สร้างพระและบุญอื่นๆซึ่งให้แม่อนุโมทนาบุญขณะที่ท่านป่วยอยู่ และไม่ค่อยรู้สึกตัวนั้นได้ส่งผลให้แม่สู่สุคติหรือไม่ครับ หากกระผมและน้องชายบวชให้แม่ ก่อนแม่ตาย วิบากจะตามมาเร็วอย่างนี้หรือไม่ อานิสงส์จะช่วยคุณแม่อายุยืนกว่านี้หรือไม่ บุพกรรมใดยังทำให้ช่วงหนึ่งกับผมไม่ได้ใส่ใจทำบุญ เราก็อยู่นอกบุญญาเขตเป็นเวลานานเกือบ20 ปี บุพกรรมใดทำให้ตัวผมเป็นโรคภูมิแพ้ที่รักษายาก และเส้นเอ็นร้อยหวายขาดครับ บุพกรรมใดที่ทำผมต้องย้ายงานบ่อยเพราะกิจการอยู่ไม่ยืดสักแห่งหนึ่ง ไปอยู่ที่ไหนกิจการนั้นอยู่ไม่ยืดเลย ถ้าผมเป็นต้นเหตุจริงผมจะไปสมัครเข้าไปทำงานบริษัทน้ำเมาซะเลยครับ บุพกรรมใดทำให้น้องชายต้องเรียนแพทย์หลัง เหินห่างจากครอบครัวเป็นเวลานานครับ บุญที่น้องชายช่วยรักษาคนจะส่งให้คุณพ่อคุณแม่ได้อานิสงส์ อย่างไรด้วยหรือไม่ครับ บุพกรรมใดที่ช่วยคุณป้าคนที่สี่มีลาภและประสบความสำเร็จในธุรกิจต่างๆและที่คุณป้าได้ทำบุญใส่บาตรตามประเพณีและทำทานกับคนทั่วไป แม้ว่าตั้งใจทำแต่ไม่มีความเข้าใจ อานิสงส์แห่งบุญจะมากน้อยเพียงใดครับ ผมจะช่วยคุณป้าเข้าใจธรรมะได้อย่างไรบ้างครับ พ่อแม่กระผมและน้องชาย ได้เคยสร้างบารมีกับหมู่คณะมาอย่างไรครับ บุญที่กับผมและพระเข้าพรรษารุ่น19นำสาธุชนอัญเชิญหลวงปู่มีอานิสงส์อย่างไรครับ ตอนนี้ผมยังเป็นพระภิกษุ ระหว่างพระภิกษุทำบุญกฐินกับสาธุชนทำน่ะ มีอานิสงส์ต่างกันอย่างไรครับ เอ้าก็ต้องเป็นพระภิกษุสิจ๊ะ หลับตาฝันเป็นตุมิตะตื่นขึ้นมา
เท้าหนึ่งที
แล้วก็นำมาไล่ฟังเป็นนิยายปรัมปรากันจ้า พ่อมีตำแหน่งสูงเร็ว แต่เงินเดือนไม่มากเพราะ ในอดีตเวลาพ่อทำงานที่ใดเนี่ยพ่อมักจะมีจิตมุทิตา ไม่อิจฉาเพื่อนร่วมงานที่เจริญก้าวหน้า อีกทั้งสนับสนุนให้ลูกน้องมีความเจริญรุ่งเรืองในหน้าที่การงาน แต่ว่าท่านทำทานตามประเพณีเท่านั้นนะ บุญที่เกิดขึ้นจากการทำทานไม่มาก จึงทำให้ได้เงินเดือนไม่มาก แต่การมีมุทิตาจิต จึงทำให้มีตำแหน่งสูงเร็วขึ้น ตอนเป็นเด็กตัวลูกได้นั่งสมาธิเห็นจุดดำที่ปอด เมื่อเอ็กซเรย์แล้วก็ปรากฏว่าเป็นจริงตามนั้นแต่รักษาได้เพราะ ตอนนั้นลูกยังเป็นเด็กนะจิตใจยัง innocent กอบกับบุญที่เคยนั่งสมาธิในอดีตชาตินำมาส่งผล จึงทำให้ตัวลูกเห็นได้จริงถูกต้องตามนั้นจ้ะ แต่ที่คุณพ่อหายได้เพราะคุณพ่อ ได้ทำทานรักษาศีลเจริญภาวนาถวายยารักษาโรคในปัจจุบัน มาส่งผลจ้ะ น้าสาวได้พาตัวลูกไปนั่งสมาธิ แล้วคุณพ่อฟื้นขึ้นมาคุยได้กับคุณแม่อีกพักหนึ่งแล้วก็หลับไป2 วันก่อนจะจากไปนั้น ก็ไม่ได้เกิดจากการนั่งสมาธิแบบตั้งเครื่องพุทธเจ้าอะไรตามที่ลูกได้เล่าให้ฟังนั้น แต่ว่าเป็นเรื่องส่วนตัวของคุณพ่อ ที่เป็นประดุจเปลวเทียนชีวิต ที่สว่างขึ้นวูบสุดท้าย ก่อนที่จะดับจ้ะ คุณพ่อเสียชีวิตด้วยมะเร็งโพรงจมูกเพราะ กรรมในอดีตชาติชาติหนึ่งเคยฆ่าคนนะ ได้เอาผ้าชุบยาพิษ ไปโปะจมูกคุณอาของท่าน คุณอาในชาตินั้น คุณอาตอนคุณอานอนหลับ ด้วยสาเหตุ ที่คุณอาในชาตินั้นจะฮุบเอามรดกหมดเมื่อคุณพ่อในชาตินั้นตายแล้ว วิบากกรรมนี้แหละจ้ะมาส่งผล ตายแล้วก็ไปเกิดเป็นเทพบุตรสุดหล่อมีวิมานทองของชั้นดาวดึงส์เฟส3แบบหลับแล้วตื่นขึ้นกลางวิมานวุบตื่นขึ้นกลางวิมานเลย เป็นเทพบุตรเลยด้วยบุญที่ทำไว้ในพระพุทธศาสนา ได้รับบุญที่อุทิศไปให้แล้วก็ทำให้มีทิพยสมบัติเพิ่มขึ้น ท่านก็ฝากความระลึกถึงนำมาถึงตัวลูกว่า ขอขอบคุณ และอนุโมทนาบุญที่ลูกอุทิศไปให้ ตอนนี้พ่อมีความสุข มากๆเลย ครอบครัวน้าสาวย้ายศาสนา ทั้งนี้ที่พาตัวลูกไปวัดปากน้ำนั่งสมาธิในช่วงที่พ่อป่วยนั้นเพราะ น้าสาวเป็นพวกศรัทธาจริต แต่ไม่ได้สั่งสมบุญด้านปัญญาเชื่อง่าย แต่ศึกษาธรรมะแบบฉาบฉวย กอบกับในอดีตก็เคยนับถือความเชื่อนอกบุญญาเขตพระพุทธศาสนามาด้วย มาส่งมาในน้าสาวและครอบครัว เป็นดังปัจจุบันนี้แหละจ้ะ การที่พวกคนเหล่านั้นดื่มเบียร์ อย่างเต็มที่โดยไม่นึกถึงว่า ผิดศีลข้อห้าที่ตัวเคยถือมาเลยนั้น แล้วกรรมคบคนพาลในปัจจุบันน่ะ ก็เลยพาไปหาผิดเพราะขาดปัญญาพิจารณา คุณแม่ตายแล้วก็ไปเป็นเทพธิดาสุดสวย มีวิมานทองของชั้นดาวดึงส์เฟส3ตายแบบหลับและตื่นขึ้นกลางวิมาน โดยมีวิมานใกล้กับวิมานของคุณพ่อ คุณพ่อจึงบอกว่าตอนนี้พบคุณแม่แล้ว วิมานสองเราติดกัน ได้บุญที่ทำไว้ในพระพุทธศาสนา เช่นเดียวกับคุณพ่อรวมทั้งบุญที่ตัวลูกทำให้ด้วย ก่อนท่านตายจ้ะ ได้รับบุญทั้งบุญที่อุทิศไปให้แล้วก็ทำให้ท่านมีทิพยสมบัติเพิ่มขึ้น ท่านฝากมาบอกว่าท่านมีความสุขมากที่ได้พบพ่อแล้ว และก็ได้รับบุญทุกบุญที่อุทิศไปให้จึงฝากอนุโมทนาขอบคุณที่อุทิศบุญไปให้ทุกบุญจ้า หากตัวลูกและน้องชายบวชให้แม่ก่อนท่านตายนั้นก็ช่วยได้ไม่มากนัก เพราะสังขารท่านไปไม่ไหวแล้วรวมทั้งหมดอายุขัยด้วยจ้า ชื่อหนึ่งของชีวิตตัวลูกไม่ได้ใส่ใจทำบุญเลย เราก็อยู่นอกบุญญาเขตเป็นเวลายาวนานนั้นก็เพราะ ในอดีตเคยคบคนพาลที่ได้ชักชวนให้ตัวลูกออกไปนอกบุญญาเขต ผังนี้มาส่งผลจ้ะ ตัวลูกเป็นโรคภูมิแพ้ที่รักษายากเส้นเอ็นร้อยหวายขาดเพราะ กรรมที่ฆ่าสัตว์เล็กสัตว์น้อยบี้มดตบยุงในอดีตมันส่งผลเป็นโรคภูมิแพ้ที่รักษายากจ้ะ กับกรรมในอดีตที่เคยตีขาสุนัข จนมันบาดเจ็บขากระเพกด้วยความโกรธหงุดหงิดใจ คือตอนนั้นกำลังโกรธหงุดหงิดใจเห็นสุนัขมันเดินมา อยู่ว่างๆไม่รู้ทำไงเลยระบายอารมณ์กับสุนัข วิบากกรรมนี่มันส่งผลให้เอ็นร้อยหวายขาด ตัวลูกต้องย้ายงานบ่อยอยู่ทำงานที่ใดก็ไม่อยู่สักแห่งหนึ่ง เพราะในอดีตชาติ <laughs> เวลาทำบุญเนี่ย มักชอบเปลี่ยนใจไปเรื่อยๆ อาจจะทำเสาแก้วก็ไม่เอาเอาทำหลังคาดีกว่า ทำหลังคาเอาลานทำ พอจะทำเอาองค์พระดีกว่า อยากจะทำบุญอย่างนี้ก็เปลี่ยนใจจะทำบุญอย่างนั้น รับปากที่จะทำบุญที่วัดนั่นก็เปลี่ยนใจไปทำอีกวัดหนึ่ง วัดอื่นแทน แต่ก็ทำ ดังนั้นเวลาบุญส่งผล จึงต้องเปลี่ยนงานบ่อยๆแต่เงินไม่ได้ลดลงนะเพราะทำ ส่วนกิจการที่อยู่ไม่ยืดนั้นก็เป็นเพราะบุญของเจ้าของกิจการนั้น มีเท่านั้นจ้ะ ไม่เกี่ยวกับตัวลูก ถ้าเกี่ยวกับตัวลูกจะส่งไปบริษัทน้ำเมา <laughs> มันไม่เกี่ยวกัน <laughs> น้องชายต้องเรียนแพทย์และต้องเหินห่างจากครอบครัวเป็นเวลายาวนานนั้นก็ไม่ได้มีกรรมอะไร เป็นเรื่องเหตุผลปัจจุบันที่ต้องไปศึกษา ในสถานที่ห่างจากครอบครัวจ้ะ บุญที่น้องชายรักษาคนจะส่งให้พ่อแม่ที่ตายแล้วหรือไม่ ก็ขึ้นอยู่กับน้องชายเนี่ย จะมีจิตช่วยสงเคราะห์ชีวิตเพื่อนมนุษย์อย่างไร ถ้ามีจิตเป็นกุศล ไม่ใช่ทำเพราะเป็นอาชีพ คิดว่าจะเอาเงินอย่างเดียว อย่างนี้บุญก็เกิด แต่ถ้าไม่ได้นึกถึงเรื่องบุญอะไร คิดเรื่องว่าจะเอาเงินนี่บุญก็ไม่เกิด แต่ถ้าหากว่าตั้งใจอนุเคราะห์เพื่อนมนุษย์ แม้บุญเกิดก็เป็นกุศลอ่อนๆที่ไม่ค่อยจะมีกำลังส่งถึงพ่อแม่เท่าไหร่นัก คุณป้าคนที่สี่มีลาภและประสบความสำเร็จในธุรกิจการงานต่างๆเพราะ ท่านทำทานมาในอดีตและปัจจุบัน มารวมส่งผลจ้ะ คุณป้าใส่บาตรตามประเพณีและทำทานคนทั่วไปอย่างตั้งใจแต่ไม่เข้าใจ ตั้งใจแต่ไม่เข้าใจ จะมีอานิสงส์โดยย่อก็คือทำให้ร่ำรวย มีทรัพย์สินเงินทองในระดับหนึ่ง แล้วก็จะได้อานิสงส์จากการใส่บาตร ก็จะได้อายุวรรณสุขภละปฏิภาณ แต่ถ้าทำบุญในบุญญาเขตด้วยความเข้าใจ ก็จะได้อานิสงส์ อีกหลายเท่าตัวนักจ้ะ พ่อแม่ตัวลูกและน้องชายได้เคยสร้างบารมีกับหมู่คณะมาแบบกองเสบียง ประเภทไม่สม่ำเสมอ จึงทำให้บางชาติก็เจอกันบางชาติก็ไม่เจอกัน ยกเว้นตัวลูกสมัยกองเสบียงค่อนข้างสม่ำเสมอกับหมู่คณะมาหลายชาติแล้วจ้ะ บุญที่ตัวลูกและพระเข้าพรรษารุ่น19นำสาธุชนอัญเชิญหลวงปู่พระเดชคุณหลวงปู่จะมีอานิสงส์โดยย่อคือ จะมีสายบุญติดกับพระเดชคุณหลวงปู่ไปทุกภพทุกชาติ จะได้เกิดในร่มเงาพระพุทธศาสนาวิชาธรรมกาย จะได้เข้าถึงธรรมะภายในเป็นต้นจ้ะ ตอนนี้ลูกเป็นพระภิกษุเมื่อทำบุญกฐิน อานิสงส์จะได้ต่างกันก็ตรงที่ผู้ให้มีศีลมากกว่าฆราวาส ก็จะได้อานิสงส์มากกว่าฆราวาสเท่านั้นแหละจ้ะ เช่นจะมีรูปสมบัติทรัพย์สมบัติคุณสมบัติเป็นต้นมากกว่าคือดีกว่าของฆราวาสจ้ะ ชาตินี้มาเจอกันแล้วก็ให้ตั้งใจสร้างบารมีให้เต็มที่ในทุกบุญ แล้วอธิษฐานจิตตามติดไปดุสิตบุรีวงบุญพิเศษเขตบรมโพธิสัตว์ อย่าได้พลัดกันเลยจ้า
No one escapes the law of karma. Belief in cause and effect means belief in the law of karma.